สวัสดี ยามเช้านะฮะ วิดีโอ โอเค นี่ค่อนข้างจะ very nice นะก็เป็นมิตร ตอนนี้เราอยู่ที่อิสตันบูลละ บรรยากาศวันนี้ก็มารับประทานอาหารคุยกันในห้องอาหารนะฮะ เมื่อวานเราก็ค้นพบสถานที่ที่เราจะช้อปปิ้งของฝาก เดินจากนี่จากโรงแรมไปประมาณสักกิโลกว่าๆเราก็จะเจอห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ มีของให้เลือกช็อปในราคาที่น่าจะ เป็นราคาของคนตุรกีจริงๆ เมื่อวานก็ไปซื้อโค้กมา2ขวดขวดหนึ่งประมาณ50กว่าบาท 1.5 ลิตรก็ถือว่าโอเคนะไม่แพงกว่าเมืองไทยมาก เดี๋ยวถ้าวันนี้เราไปเที่ยวที่ไหนเราก็ จะเก็บภาพมาฝากเหมือนเดิมเจอกันครับ เล่นด้วยเล่นกับกล้องหันมาแจมคุยนู่นคุยนี่ ให้คำแนะนำด้วยนะเวลาเราสอบถามอะไร ตอนผมอยู่ที่พักแถวแถวชานเมืองจะไม่ใช่แบบนี้นะฮะ เวลาเราถ่ายภาพเขาจะไม่หยุดรอนี่เหมือนกับมีมารยาทเหมือนคนไทยแล้วก็ very nice กับ นักท่องเที่ยว